ต่อไปการรวมความว่าตั้งแต่พระโสดาบันถึงอนาคามีเนี่ยตัดได้ห้าคือหนึ่งสักกายทิฏฐิ เห็นว่าร่างกายจะต้องตาย สองวิจิกิจฉาไม่สงสัยในความดีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ สามศีลปตปรามาสมีศีลห้ากรรมบถ10ครบถ้วน พอเข้าอนาคามีเข้าเขต ตอนนี้ศีลไม่อยู่ศีลห้าเป็นศีลแปด พอเข้าเขตเป็นพระอนาคามีมรรค เริ่มจะเข้าอนาคามีผลศีลห้ากลายเป็นศีลแปดพอใจในศีลแปด และมีอารมณ์เบื่อหน่ายในร่างกาย เบื่อร่างกายตนเองเบื่อร่างกายของคนอื่นเบื่อวัตถุธาตุทั้งหมด เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเต็มด้วยความสกปรกโสโครกมีความไม่เที่ยงในเบื้องต้น ถ้าเกาะไปเกินไปก็มีความทุกข์ในที่สุดมันก็พังสลายตัวไม่เกาะไม่ยึดหมด วางเฉย แล้วต่อไปก็ตัดความโกรธออกจากใจ เรียกว่าตัดปริฆะคือความโกรธออกจากใจความไม่พอใจ อย่างนี้เป็นอนาคามี ที่พูดนี้พูดให้ฟังนะใครปฏิบัติได้ถึงไหนก็ทราบว่าตนถึงตรงนั้นแล้ว ต่อไปถ้าจะเป็นพระอรหันต์ ก็ตัดอีกห้านี่ตามแบบนะที่พูดวันนี้นะ ตามบาลี คืออีกห้าตัดอีกห้าคือหนึ่งรูปราคะสองอรูปราคะสามมณะสี่อุทธัจจะห้าวิชา คำว่ารูปราคะหมายถึงรูปฌาน รูปฌานเราทำให้ทรงตัวได้แต่ว่าเราไม่หลงในรูปฌาน เห็นว่ารูปฌานนี้เป็นเพียงแค่กำลังเป็นเครื่องตัดกิเลสเท่านั้นไม่ใช่จบกันแค่นี้ อรูปฌานก็เช่นเดียวกันเราได้รูปฌานไม่ใช่ผู้เลิศไม่ใช่เป็นพระอริยเจ้านี่ยังไม่ใช่อรหันต์ ก็อรูปฌานเป็นกำลังหนึ่งช่วยวิปัสสนาญาณตัดกิเลสเราไม่ติดแค่นั้นเดินทางก้าวต่อไปถึงวิปัสสนาญาณ ต่อไปก็ตัดมานะการถือตัวถือตน ไม่ถือเราไม่ถือเขาเขาเร็วกว่าเราเขาเสมอเราเขาดีกว่าเราไม่ต้องคิดว่าคนทุกคนเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน มีภาวะเสมอกันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางมีการสลายตัวในที่สุดเหมือนกัน ขึ้นชื่อมานะการถือตัวถือตนสลายตัวไป ถ้าต่อไปก็ตัดอุทธัจจะอุทธัจจะนั้นแปลว่าอารมณ์ฟุ้งซ่าน ถ้ายังไม่ถึงอรหันต์ก็จะอดมีอารมณ์ฟุ้งซ่านไม่ได้ นั่นคือหมายความว่าเวลานี้สมมติว่าเราเป็นพระอนาคามี พระอนาคามียังมีอารมณ์ฟุ้งซ่านซ่านตอนไหน ซ่านในความรักระหว่างเพศพระอนาคามีไม่มีแล้ว ซ่านในความโกรธพระอนาคามีก็มี ก็ไปซ่านตอนนี้คิดว่าการปฏิบัตินี้เต็มด้วยความเหน็ดเหนื่อย มีอารมณ์เครียดไม่ปกติ เราถ้าเราหยุดแค่อนาคามี เราตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาหรือพรหม เราก็ไม่ต้องลงกลับมาเกิดมนุษย์ใหม่บำเพ็ญบารมีที่นั่นไปนิพพานต่อไป นี่สร้างแค่นี้นะ แต่ต่อมาถ้าจะเป็นอรหันต์ต้องตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านในเสียคิดว่าการเป็นอนาคามีที่ยังไม่จบกิจ ถ้าชีวิตของเรายังไม่ตาย เราต้องทำต่อไปเพื่อหวังนิพพานในชาตินี้จิตจับพระนิพพานเป็นอารมณ์โดยเฉพาะ รวมความว่าตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านเราได้มาข้อสุดท้ายตัดอวิชชา อวิชชานี่เป็นตัวตัดสุดยอดคือหมายความตัดความรู้สึกมีความพอใจในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก และตัดความรู้สึกว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกเป็นดินแดนสวยสดงามน่าอยู่น่าอาศัย ความพอใจของเราในมนุษย์ก็ดีก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดีไม่มีในเรา เราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน หลังจากนั้นก็หวนกลับเข้ามาดู อารมณ์ของเรา ว่าเวลานี้โลภะความโลภมีในใจหรือเปล่า โทสะความโกรธมีในใจหรือเปล่า โมหะความหลงมีในใจหรือเปล่าอะไรบ้างในโลกนี้ที่เราเห็นว่าดี ที่มีการทรงตัวเกิดขึ้นแล้วไม่สลายตัวมีไหม ถ้าปัญญามีจริงก็จะมีความรู้สึกว่าโลกทั้งโลกไม่มีอะไรทรงตัว ทุกอย่างเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ โลกทั้งโลกเต็มไปด้วยความทุกข์ด้วยความเร่าร้อนมีความหิวความกระหายก็เป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายก็เป็นทุกข์การประกอบกิจการงานก็เป็นทุกข์ความปรารถนาไม่สมหวังก็เป็นทุกข์ความตายเข้ามาถึงก็เป็นทุกข์ รวมความโลกเต็มไปด้วยความทุกข์ไม่มีอะไรดี ฉะนั้นขึ้นชื่อว่าโลกอย่างนี้เราทรงอุเบกขาที่เรียกว่าสังขารุเบกขาญาณ วางเฉยในโลกวางเฉยในร่างกาย ไอ้คำว่าวางเฉยในร่างกายสังขารุเบกขาญาณนี่หมายความถ้าร่างกายมันจะแก่ก็เชิญแก่ตามสบาย เพราะทราบแล้วว่าร่างกายมันจะแก่ ถ้าร่างกายมันจะป่วยจิตใจก็วางเฉยที่ธรรมดาของร่างกายมันจะป่วย ถ้าร่างกายมันจะตายก็นึกใจสบายใจเรื่องความตายเป็นของธรรมดา แต่อารมณ์ที่สะอาดที่สุดของจิตมีว่าถ้าตายคราวนี้ฉันไปนิพพาน ก็เพียงเท่านี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านพยายามรักษากำลังใจอันดับแรก ที่ต้องเอาให้ได้จริงๆก็คือพระโสดอารมณ์ของพระโสดาบัน แต่ว่าท่านจะเป็นพระโสดาบันหรือไม่เนี่ยอย่าสนใจนะถ้าสนใจเกินไปจะยุ่ง จิตจะฟุ้งซ่านจะมีมนกิเลส ให้ถือว่าพระโสดาบันท่านทำยังไงเราทำตามนั้น ถ้าทุกคนหรือหลายคนทรงอารมณ์พระโสดาบันได้ ขึ้นชื่อว่าบาปเก่าๆทั้งหมดที่ทำมาแล้วไม่มีโอกาสให้ผล ท่านทุกคนไม่มีโอกาสที่ลงอบายภูมิคือไม่ต้องเป็นสัตว์นรกไม่เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน แล้วก็มีเวลาจำกัดจะเกิดเป็นคนเพื่อหวังเพื่อแล้วในที่สุดก็ถึงนิพพานอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านเวลาหมดพอดี ตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน